วันนี้เวลา 17:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ในการพระราชทานเพลิงศพนางสนิทประเสริฐโสภา ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดร่วมกับโรคหลอดเลือดหัวใจโป่งพอง เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 สิริอายุ 92 ปี นางสนิทประเสริฐโสภาเป็นบุตรของนายงิ่นตื้อวัดครุฑกับนางโนดวัดครุฑ ในวัยเยาว์ได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำสวนผักและผลไม้ที่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ด้านครอบครัวสมรสกับนายบุญชูประเสริฐโสภามีบุตรธิดา 9 คน นางสนิทประเสริฐโสภาเป็นบุคคลที่มีความวิริยะอุตสาหะส่งเสริมให้บุตรและธิดาทุกคนได้รับการศึกษาสูงสุดตามกำลังสติปัญญาส่งผลให้บุตรธิดาประสบความสำเร็จในอาชีพเจริญก้าวหน้าตามลำดับอีกทั้งยังเป็นแม่ที่เลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีของสังคม ในปี 2545 ได้รับคัดเลือกเป็นแม่ดีเด่นประเภทแม่ของผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คุณงามความดีที่นางสนิทประเสริฐโสภาได้สร้างและสะสมไว้จะเป็นอนุสรณ์และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานและคนรุ่นหลังสืบไป